มีอะไรเหรอ
ท่านนายกคะในการลงพื้นที่เหมือนว่ามันมีกลุ่มเห็นต่างแล้วการปฏิบัติของ
ถามอะไรจ๊ะ อ๋อก็ เนี่ยก็อย่าไปสนใจดิมันจะต่างสักกี่คน คนเข้ามารับกี่คนเป็นร้อยไหม
ค่ะ
คนเป็นร้อยเป็นพันไหมไอ้มาสามคน ผมไม่สนใจอยู่แล้ว
แล้วในเรื่องของการดูแลตรงนี้เจ้าหน้าที่จะต้องดูแล
ก็เขาดูแลดีพี่เหรอตำรวจตำรวจก็ต้องดูแล ไม่ทำผิดกฎหมายไง ผมไม่ศัตรูเขานี่นะก็เรื่องของเขาสิ
กลัวว่ามันจะเป็นแฟชั่นในพื้นที่ในพื้นการลงพื้นที่
ก็เธอจะไปคุยให้เขาอย่าไปให้ความสำคัญเข้าใจเปล่า ผมไม่ให้ความสำคัญ
แต่ภาพที่ออกไปมันดูเหมือนรุนแรงไปไหมคะท่านนายกเห็นภาพยัง
มันรุนแรงตรงไหนแหละผมไม่เห็นรุนแรงตรงไหน ผมไม่เห็นนี่รุนแรงยังไง
เขาเขาลากค่ะ
เห็นมีการกระชากนะครับ กระชาก
เจ้าหน้าที่ลากแล้วก็ปิดปาก
อ้าว ก็ ก็ฝ่าฝืนกฎหมายหรือเปล่าเล่าทำผิดกฎหมายหรือเปล่าเขาห้ามเขาห้ามทำอะไรที่มันผิดกฎหมายหรือเปล่า ถ้าถ้าเขาห้ามและไม่ไม่เชื่อฟังเขาก็ต้องใช้วิธีการอื่นบ้างก็ทำไมต้องทำสิ่งที่เขาห้ามล่ะผมก็ไม่เข้าใจอยู่เนาะเออ แล้วผมมาทำอะไรให้กับใคร ให้คนตั้งเป็นพันเป็นหมื่นเนี่ยนะแล้วเขาเสียประโยชน์ไหมล่ะพวกเนี้ย ผมไม่ได้โกรธเขานะ แต่ผมไม่เห็นประโยชน์แล้วจะไปให้ความสำคัญกับเรื่องพวกนี้ในหนังสือพิมพ์
ท่านนายกค่ะการประชุมครม.